อยู่หน้าสปอตไลท์ ไฟมันก็ต้องส่องเข้ามา เราก็ต้องรับได้ นะทั้งความดีความชั่วก้อนหินดอกไม้ธรรมดาเพราะนั้นก็ฝากไปยังชัยพลกับนางแตน อย่าเที่ยวไปเที่ยวฟ้องร้องอะไรเคยเลยพอคุณมาแถลงข่าวข่มขู่สื่อมวลชนแถลงข่าวข่มขู่ พี่น้องประชาชนคนก็ยิ่งเกลียดคุณหนักไปอีกตอนแรกเกลียดคุณแปดสิบแล้วตอนนี้เกลียดคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะอะไรเพราะการที่คุณโดนด่าเนี่ยเพราะชัยพลและ และแตนนะเป็นเพราะ ปากคุณเองคุณด่าคนนั้นคนนี้ ด่าเสียให้หายบอกว่าจะเอาปากไปยัดโถส้วม นะ บอกว่าคนนี้สะอิดสะเอียนคนนี้นี่เลวชั่วโอ้พวกคุณด่าเองนะครับคลิปเคิร์ฟต่างๆเนี่ยมาจาก ปากของคุณเองแล้วเขาก็มาตัดต่อแล้วก็เอาไปชนกับคนอื่นคนก็เลยเกลียดมันไส้คุณชัยพลคุณก็อัดคลิป ไลฟ์สด นะคุณบอกว่ามึงเก่งมาจากไหนมึงชิงหมาเกิด มึงคิดว่ามึงแน่หรือโอ้โหคนก็คิดว่าชัยพลนี่ใหญ่โตนะ ท้าทายคนนั้นคนนี้มึงเก่งมาจากไหนมึงเที่ยวไปร้องเรียนอะไรต่างพฤติกรรมของคุณทั้งนั้น นะอวดร่ำอวดรวยก็พฤติกรรมของชัยพลคุณก็ไลฟ์สดอัดคลิปคุณบอกว่าอะไรโอ้ยแต่ก่อนนี่มีแต่ฝาบ้านตอนนี้ร่ำรวยครับ เพราะคำสาบานของชัยพล ทำให้ชัยพลร่ำรวยครับรวยขึ้นรวยขึ้นเป็นยังไงล่ะ กูสาบานสามครั้งสี่ครั้ง ถ้าคุณทำดีก็ขอให้เจริญก้าวหน้าโอ้โหรวยขึ้นตอนก่อนกูมีฝาบ้านเดี๋ยวนี้กูเป็นคนดังกูเป็นเซเลบ นะกูมีรถเป็นของตัวเองมีรถตู้ราคาเป็นล้าน กูมีที่ดินแปดไร่กูมีบ้านราคาห้าล้านกูมีพญานาคกูมีบริษัทกูรวย คนเขาก็หมั่นไส้ ทุกคนก็ตั้งคำถามบอกเอ้าชัยพลรวยมาจากอะไรครับรวยมาจากน้องชมพู่ตาย เพราะหลานตายก็ทำให้ชัยพลรวยชัยพลรวยเพราะหลานตายศาลตัดสินว่าชัยพลทำน้องชมพู่ตาย ศาลจังหวัดมุกดาหาร จำคุกชัยพลยี่สิบปี ชัยพล ยังไม่สลด นะยังบอกว่าชัยพลคือผู้บริสุทธิ์ นะครับทั้งที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วและและและมีหนำซ้ำชัยพลรวยจากการตายของหลานไม่พอชัยพล ยังได้ใส่ร้าย นะสุนัข เดรัจฉานตัวหนึ่งหมาที่ชื่อปลาส้มบอกว่าแนวทางการต่อสู้ของทนายของชัยพลไปนั่งออกทีวีด้วยกันในรายการเปิดปากกับภาคภูมิบอกว่า ชมพู่ตายเพราะอะไรปลาส้ม พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ชัยพลปฏิเสธไม่ยอมรับสารภาพบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำให้น้องชมพู่ตาย ไม่เท่านั้นยังไม่พอสิ่งที่ชัยพลบอกว่าปลาส้มคือสุนัข คือหมาตัวหนึ่ง นะเป็นคนทำให้ พาปลาส้มไปตาย พฤติกรรมเหล่านี้เราสังคมด่ากันมากผมในฐานะคนรักหมา ไอ้เฮงไอ้ไรลูกชายลูกสาวผมนี่ไม่ยอมเลยเฮงไรไอ้โชคไอ้ดีหมาพันบางแก้ว นะครับ ไอ้เฮงไอ้ไรเนี่ย นะลูกชายกับลูกสาวผมเนี่ยมันไม่ยอมเลยบอกพ่อชัยพลนี่ทำไมกล่าวหาพวกผมแล้วครับ หมาเนี่ยนะถึงแม้มันจะพูดไม่ได้ แต่มันก็มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ มันไม่มีทางหรอกครับ นะไอ้เฮงมันบอกผมไม่มีทางหรอกครับที่จะไปฆ่าเจ้าของตายเหมือนพ่อเลี้ยงผมมาเฮงอะไรมันบอกผม บอกห้อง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  นะมันใส่ร้ายพวกหมาได้ยังไงหมาเนี่ยซื่อสัตย์กว่าคนนะคนบางคนไม่ซื่อสัตย์นะ คนบางคนเป็นคนโกหก ทำความผิดก็บอกไม่ได้ทำ อันนี้ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าการใส่ร้ายหมาใส่ร้ายหมาออกรายการไทยรัฐเปิดปากกับภาคภูมิโอ้ประชาชนด่าชิบหายเลยผมในฐานะเป็นที่ปรึกษา นะ Watchdog Thailand มาก่อนนะเป็นที่ปรึกษาองค์กรสวัสดิภาพสัตว์มาก่อนเคยช่วย ไอ้เตี้ยมอชอจำได้ไหมเตี้ยมอชอโดนตำรวจจับไปลักพาตัวแล้วก็เอาไปทำตกถนนแล้วฆ่าและตายศาลจำคุกไปแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนพาเจ้าของ เตี้ยมอชอไปแจ้งความที่โรงพักผมจำไม่ได้ว่าภูพิงหรือช้างเผือก อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับว่าชัยพลกับนางแตนยาและก็ทนายความอย่าไปโทษหมาครับ การที่เราโทษหมานี่มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนะโทษแม้กระทั่งเดรัจฉาน ควรจะโทษตัวเองครับ นะครับควรจะโทษตัวเอง นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นการที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าชัยพลโกหกไม่ใช่เรื่องแปลกครับในคำพิพากษาที่เป็นข่าวแจกเขาเขียนชัดนะ ว่ามีพิรุธมีพิรุธคืออะไรก็โกหกนะ โทรศัพท์มีเครื่องเดียวบอกสองเครื่องสองคนผัวเมียชัยพลกับแตนคุยกันศาลก็ไม่เชื่อมีพิรุธเนี่ยโทรศัพท์มีเครื่องเดียวจะคุยกันยังไงเนี่ยภาษาชาวบ้านคือโกหกจับโกหกหรือจับพิรุธ เพราะนั้นพี่น้องประชาชนเขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยคุณจะไปฟ้องเขาเดี๋ยวคุณจะโดนฟ้องกลับ คุณจะโดนฟ้องกลับนะ มันจะทำเป็นสนุกสนานไหมนะ นะบางคิดว่าโอ้โห เดี๋ยวกูกูเอ่ออยากจะฟ้องใครก็ฟ้องไปนะ นะเอาให้มันติดคุกเรียกเงินเรียกทองด้วยบอกว่าเรียกทางแพ่งด้วย ระวังนะครับผมเตือนนะ ผมเตือนนะครับ ระวังนะครับ นะ นะเดี๋ยวจะติดคุกนะครับเตือนไว้นะเนี่ยด้วยความรักและห่วงใยระวังนะครับ ระวังจะติดคุกนะอืมนะ นะไม่ใช่ว่าคุณมีสิทธิ์ฟ้องก็ได้อย่างเดียวเขาก็มีฟ้องมีสิทธิ์ฟ้องคุณนะสื่อมวลชนเขามีสิทธิ์นำเสนอข่าวนะตามรัฐธรรมนูญถ้าผมจำไม่ผิดมาตราสามสิบห้าหรือไงรัฐธรรมนูญลองเปิดดู หมวดสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนคุณอาจจะบอกว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรก็เรื่องของคุณไปแต่คุณอย่าลืมนะคุณอ้างรัฐธรรมนูญแต่คุณอย่าลืมอ้างกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เขาเขียนว่าคำพิพากษาเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยนะถ้าศาลตัดสินแล้วต้องผูกพัน นะผูกพันตัวชัยพลซึ่งเป็นจำเลยศาลตัดสินว่าคุณมีความผิดมันก็ผูกพันอยู่ตราบใดที่ศาลอุทธรณ์ยังไม่ได้มีคำพิพากษากลับหรือแก้หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไข คุณก็คือคนผิดตามคำพิพากษาของเอ่อศาลชั้นต้น นะครับนะและที่สำคัญคือกลุ่มของชัยพลมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องประชาชนบอก การวิพากษ์วิจารณ์ศาลเนี่ยนะครับว่าศาลตัดสินว่าคุณผิดบอกโอ๊ยผมเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลตัดสินว่าคุณเป็นคนพาชมพู่ไปตายคุณบอกไม่ใช่ครับหมาครับ ศาลตัดสินว่าเนี่ยพ่อแบมเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้เห็นคุณคุณไปบอกให้เขาเขาเปลี่ยนเวลาจากเขาเห็นคุณเก้าโมงกว่าช่วงใกล้เกิดเหตุเปลี่ยนเป็นเจ็ดโมงเช้าศาลก็บอกว่ามีพิรุธอีกโกหกอีกพฤติกรรมคุณไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน นะนางพอพานที่เห็นคุณบริเวณเเขาภูเหล็กไฟคุณก็ไป นางคนนี้ก็ข้อที่จริงก็ปรากฏว่าไง กลับคำให้การช่วยเหลือคุณศาลก็บอกนี่พยานปากนี้โกหกเดี๋ยวพยานปากนี้ต้องถูกแจ้งความจับข้อหาแจเบิกความเท็จในคดีอาญาจำคุกเจ็ดปีนะนางพอพานเนี่ยระวังตัวนะ เพราะอะไรคุณเบิกความในชั้นตำรวจกับเบิกความในชั้นศาลเนี่ยหลังเกิดเหตุสองปีคุณบอกคุณไม่เห็นแม่อะไรต่างระวังคุณจะติดคุก นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ชัยพลนางแตนคุณเป็นบุคคลสาธารณะใครก็จะวิจารณ์ก็ได้ และการที่ศาลพิพากษาว่าคุณทำให้เด็กตายคนก็เกลียดด่า เหมือนว่าเด็กอายุแค่สามขวบดันคุณเอาไปตายพาไปตายคำพิพากษามันเป็นอย่างนั้น คุณจะไปฟ้องร้องอะไรใครล่ะคนเกลียดคุณทั้งบ้านทั้งเมืองมันก็เกิดจากการผลกรรมผลการกระทำปากคุณที่โอ้โหกลางปากแจ๋วนะคุณก็ถูกสังคมด่าไงมันเกิดจากการกระทำของคุณ นะก็ฝากไว้ว่าเที่ยวอย่าอย่าออกมาแถลงข่าวแล้วเงียบๆนะนะออกมาแถลงข่าวคนก็ยิ่งด่าหนักอะนะยิ่งด่าหนักเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคำแถลงการของคุณเนี่ยผมผมเนี่ยนักข่าวส่งมาให้ผมเนี่ยส่งมาถึงประเทศเอ่อฝรั่งเศสเลยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ แถลงการคดีนายชัยพล เนื่องด้วยศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาอยู่ระหว่างอุทธรณ์ นะปรากฏตามสื่อต่างๆปรากฏมีบุคคลสื่อจำนวนมาก ไม่ใช่จำนวนมากหรอกแม่งทุกช่องเลย ทั้งในและต่างประเทศมีการออกสื่อซึ่งทำให้ชัยพลสมสมพรสองผัวเมียรวมทั้งทนายความได้รับความเสียหาย เออเสียหายยังไงเขาก็พูดความจริงอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะการที่เขาออกมาด่าทนายความด่าด่าชัยพลนางแตนก็เพราะอะไรก็คุณก็คุณเดินสายออกทีวีเองอ่ะบางคนเขาบอกว่าคุณหิวแสงเองหรือเปล่า คุณไม่ได้ออกทีวีหรือหิวแสงเองเนี่ยใครก็จะมาด่าทนายพาลูกความออกทีวีเลยไปช่องนั้นช่องนี้โดยเฉพาะช่องไทยรัฐเนี่ยโอ้ยคนก็เห็นเลยฮะ อ้าวเบื้องหลังชัยพลนี่ก็คือทนายความท่านนี้ก็คุณไปออกทีวีเองอะ แล้วคุณก็ถูกด่า นะคือโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราแพ้คดีเราต้องเงียบๆไปไปออกทีวีทำไมก็ทั้งทนายความทั้งชัยพลก็ไปออกทีวีแล้วก็บอกว่า นะเออตัวเองมีโอกาสชนะคดี หมาทำให้ชมพู่ตายคนก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองนี่ นะครับ ในนามสำนักกฎหมายธรรมรังสี นะและในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากชัยพลกับนางสาวนางนางสมพรก็เท่ากับว่าสิ่งที่แถลงข่าวเนี่ย ทนายความรับมอบอำนาจจากสองผัวเมียซึ่งเป็นจำเลย นะครับเพราะฉะนั้นการที่มาแถลงข่าวข่มขู่ประชาชนหรือสื่อมวลชนแบบนี้อาจจะโดนถอนประกันได้หรือเปล่าเป็นไปได้นะครับ อาจจะโดนถอนประกันได้นะ ก็ทำเป็นเล่นไปจะโดนถอนประกันอ่ะเพราะว่าเหมือนกับคุณไปข่มขู่สื่อมวลชนข่มขู่ประชาชนเนี่ยมันจะอาจจะเป็นอันตรายประการอื่นนะไปดูวิอาญามาตรา มาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่งหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดไปดูนะ เพราะว่าคุณออกมาข่มขู่สื่อมวลชน สื่อมวลชนก็คือปากเสียงของประชาชน คุณออกมาข่มขู่ พี่น้องประชาชนที่เขาแสดงความคิดเห็นเขาเขาเขาเอ่อสงสารแม่น้องชมพู่ สงสารน้องชมพู่ต้องมามีคนมีจำเลยพาไปตายอ่ะตามอะไร แต่ชัยพลไม่ยอมรับ นะฮะ